สวัสดีครับพี่น้องครับ การทำสวนอินทผลัมมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ มีแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ นี่คือด้วงมะพร้าว หรือว่าด้วงงวงช้าง แล้วแต่พื้นที่จะเรียกครับ ศัตรูหลักของต้นอินทผลัมเลยครับ ศัตรูตัวอื่นนี่ก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเจอด้วงอันนี้เสร็จทุกรายครับ ถ้าเจอไม่ทัน เห็นไหมครับ อันนี้เข้าหน่ออินทผลัมของเราประมาณเกือบ 30 ตัว มันกินต้นอินทผลัมของเรา เราก็ต้องกินมันคืนครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมึงนะครับ ไหนมึง คักบอ คักบอพี่ ครับ นี่เป็นตัวแม่มันนะครับ ตัวแม่มันก็กรอบครับ ตัวลูกมันหวานมันครับ เขาเลี้ยงขายครับ แต่ไม่ต้องมาคบกับผมนะครับ คนที่เลี้ยงด้วงผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ฟังเสียงครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญด้านด้วงนะครับ มารีวิว
ด้วงนะครับนี่นะ โอ้ย มันมักหลายต้นอินทผลัม เบิ่งกันนะ มันแซ่บปานนี้เนาะ คักคักคัก
เลือกเอาครับพี่น้องครับ สิเลี้ยงด้วงขายหรือว่าสิปลูกอินทผลัมขายครับ นัวครับ นี่ครับ ตัวอย่างนี้ครับ นี่ตัวปลาเอฟนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ รสชาติจะมันมากนะครับ นอกจากเป็นแหล่งโปรตีนจากธรรมชาติแล้วนะครับ ใครกินด้วงอันนี้เขาบอกว่าจะดึงดังปึงปังปึงปัง ยามมื้อแลงนอนบ่หลับกระสับกระส่ายครับพี่น้องครับ จังใดก็ไปหามาลองเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดสวนอินทผลัมบ่ต้องไปหาดอกครับ มันสิมาหาพี่น้องเองครับ ครับ ฝากคลิปไว้ในเด้อนะครับ พี่น้องครับ คันย้านด้วงอย่าปลูกอินทผลัม แต่ว่าคันปลูกอินทผลัมแล้วสิได้กินด้วงนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ ตัวนี้ดำๆ เนี่ย มันกำลังสิเข้าไงครับ แฮงมันครับพี่น้องครับ แม่นบ่พี่ ใช่ครับ
แก่มันแซ่บกว่าตัวแก่มัน
โอ้ ตัวนี้มีขี้นำครับพี่น้อง <laughs> ออกจากขมจังหน่อย <laughs> แหย่ แต่ว่าเฮาต้องอดทนนะครับ มันกินของเฮา เฮาต้องกินของมันครับ เสียเปรียบมันครับพี่น้องครับ